ทำอะไรเบาๆกันนะคะ สอนแก้เสื้อค่ะ แก้เสื้อแบบง่ายๆเลยนะ แก้ข้างอะค่ะ เนี่ยอย่างเสื้อที่ลูกค้าซื้อมาอย่างเช่นเชิ้ตอย่างเงี้ย ก็คือราคามันจะไม่แพงมาก ก็จะราคาแบบ100 กว่าบาทเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เขาใส่ไม่พอดีใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ยเขาก็จะชอบซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ทีเป็นครึ่งโหลเลยอะแล้วทีนี้เขาก็ชอบมาแก้ข้างเข้าเพื่อให้มันมองดูกระชับดูค่ะ เนี่ยวิธีการแก้ก็คืออ้อยก็จะให้เขาลองค่ะ ให้เขาลองใส่กับตัวเลยนะ แล้วก็กัดกระดุมให้เรียบร้อยอะ เนี่ยกัดกระดุมกับตัวเขาให้เรียบร้อยนะคะ คือให้เขาสวมใส่แบบจริงเลยอะหลังจากนั้นอ้อยก็กัดข้างออกมาค่ะ เนี่ยเห็นไหมเข็มหมุดเงี้ย กัดข้างออกมา ว่ามันเข้าประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยเราก็กัดเนี้ย แล้วก็ให้เขาถอดออกจากตัวค่ะ หลังจากนั้นเราก็พอถอดออกจากตัวใช่ปะไม่ว่าจะทำตรงไหนก็แล้วแต่นะ กัดหมดเลยอะแขนเขินถ้ามันไม่พอดีเราก็กัดเข้าไปอะกัดข้างนอกเนี่ย กัดก่อน แล้วก็ให้เขาถอดออก แต่ตัวเนี้ยแขนมันไม่ได้แก้ไง เพราะว่าแขนพอดีละ ทีนี้เราก็จะทำแค่ข้างนะคะ เนี่ยวิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะ เราก็ติ๊กช็อคออกมาก่อนเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะแก้ชุดอะไร คือเราต้องทำเงี้ย สวมจริงเลย สวมจริงแล้วก็ เนี่ยมาให้เขาถอดออกแล้วก็มาติ๊กช็อคเอาเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็ติ๊กออกมา ติ๊กข้างในอะนะ เนี่ยติ๊กเราจะได้รู้ว่ามันเข้าประมาณเท่าไหร่นะ เพราะบางทีเรากัดสองข้างนะมันกัดไม่เท่ากันไง เราต้องเอาออกมาวัด ว่ามันจะเหลือประมาณเท่าไหร่ พอติ๊กเสร็จแล้วเราก็ดึง นี่ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นี้อ้อยขอทำตัวนี้แทนนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ งุมกล้องมันไม่ได้ มันไปหลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะ ก็คือสรุปว่าอกอะ เข้า ข้างละ1 นิ้ว 1 กระเบียดนะคะ เอวกับสะโพกอะเข้านิ้วครึ่งเนี่ยค่ะ เราก็จับนี้ค่ะเลยจับมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยจับประกบมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยจับมาประกบอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็ขีดเลย เนี่ยอย่างที่บอกว่าอกเข้า1 นิ้ว 1 กระเบียดอ่ะก็อย่างที่บอกว่า1 นิ้ว 1 กระเบียดอ่ะ มันอยู่ที่ตรงนี้ไงเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ย1 นิ้วว่ามันมี8 ขีดไง1 นิ้ว 1 กระเบียดอ่ะมันจะเลยจาก1 นิ้วไปอีก2 ขีดอ่ะก็เท่ากับว่า เพราะว่าเนี่ยมันมีเสื้อเนี่ยมันมี2 ชิ้นใช่ป่ะเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันมี2 ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น1 นิ้ว 1 กระเบียดเราก็เลยต้องใช้แค่58อ่ะ5 ขีดเงี้ยค่ะเราก็วัดมา5 ขีดนะ ตรงเอวนี่นิ้วครึ่ง ก็เท่ากับ3 กระเบียด รวมกันก็จะรวมเป็นนิ้วครึ่งนะ อย่างที่บอกเห็นปะ เนี่ยนิ้วครึ่ง ตรงชายก็นิ้วครึ่งเหมือนกัน ตรงชายก็นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่งก็คือ ครึ่งหนึ่งก็คือ3กระเบียดคือหาร2อ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันมี2ชิ้นไงชิ้นหน้าน่ะ เราวัดได้เท่าไหร่เราก็เอามาแบ่งครึ่ง รวมกันแล้ว2ชิ้นมันก็จะได้ อกเนี่ย1นิ้ว1กระเบียดเอวก็1นิ้วครึ่งสะโพกก็1นิ้วครึ่งนะคะเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ขีดตรงอันนี้ค่ะ ขีดโค้งมา ตามที่เราติ๊กไว้อะ เนี่ยเราก็ตัดเลย ตัด1นิ้ว1กระเบียด เอ้ไม่ใช่ตัดที่1กระเบียดเพราะว่าเอาไว้เย็บตีนผีหนึ่งอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะได้เสื้อเข้ารูปมากกว่าเดิมแล้วเนี่ยมันหายไปอะเห็นไหม เอวเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเอวข้างละนิ้วครึ่งเนี่ยรวมตัวก็จะเป็น3นิ้วแล้วนะเพราะอย่าลืมว่ามันมี4ชิ้นนะทั้งหมดใช่ปะเราเข้าข้างละนิ้วครึ่งเนี่ยนิ้วครึ่งก็คือ2ชิ้นรวมกันเนี่ย และนี่มันมีอีกเนี่ย ก็คือเสื้อตัวเนี้ยอกอะโดยรวมนะอกเข้า2นิ้วครึ่ง1นิ้ว1กระเบียด กับ1นิ้วครึ่งเนี่ยพอรวมรอบตัวแล้วมันก็จะได้อกอะเข้า2นิ้วครึ่งเอวกับสะโพกอะเข้า3นิ้ว นี่ตรงนี้เขาไม่ได้เข้าเราก็ขีดเรียวมาที่แขนเหมือนเดิม เนี่ยค่ะขีดอยู่ที่เดิมนะ กินได้นิดหนึ่งพอให้มัน balance กับตัวที่ว่าตรงอกที่เราแก้เข้าอ่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยนิดนึงเก็บให้มัน balance กับตัวที่ว่าเราเก็บเข้าเพราะว่าอกมันเก็บเข้านี่ไงข้างละนิ้วหนึ่งกระเบียดเนี่ย นี่ เนี่ยค่ะหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะเราก็จับมันออกมาค่ะเนี่ยเวลาเราเย็บนะเราก็จับคู่มันเลยเพราะว่าเมื่อกี้เรากะไว้อยู่ที่ตีนผีใช่ป่ะเนี่ยเราก็จับมันค่ะก็เริ่มต้นจากชายอะค่ะชายที่มันเว้าๆอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเลาะอะไรมันนะก็คือจับให้มันตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ จับให้มันตรงกันอย่างเงี้ยนะเนี่ย แล้วเราก็จับเนี่ยเลยเย็บตีนผีเป็นเกณฑ์เลยเนี่ยจับชายมันให้ตรงกันก่อนถ้ามันเป็นชายโค้งอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช้เย็บได้เลยค่ะนอกจากว่าบางทีเราตัดแล้วอะโค้งมันไม่เท่ากันอะเราต้องมาเย็บโค้งใหม่เท่านั้นเองแต่ตัวนี้มันได้อะค่ะ หรือว่าตัวไหนที่มันเป็นงานแก้ที่มันเย็บข้างอย่างเงี้ยเอาข้างเข้าอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นชายพับประมาณ1นิ้วครึ่งนิ้ว หรือว่าจะเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่า1กระเบียดนะไม่ต้องแต่ถ้าเกิดว่าครึ่งนิ้วขึ้นไปอ่ะคือเราต้องล้อมันออกนะมันถึงจะเรียบร้อยค่ะ คือล้อมันออกอ่ะแล้วก็เย็บยาวไปก่อนพอเย็บยาวเสร็จปุ๊บเราถึงมาเย็บเก็บชายมันเหมือนเดิมอะค่ะแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะมันเป็นชายโค้งเชิ้ตนะคะก็เอาเลยนะเย็บเลย เริ่มต้นที่ชายเลยเพราะว่าเราจะได้ให้ชายมันตรงนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ย้ำ แล้วก็กะตีนผีไปเลย อ๋อลืมบอกไปว่าตรงเนี้ยก่อนที่เราจะเย็บมาถึงแขนเนี่ยพอเราตัดเสร็จใช่ป่ะเราก็เย็บวงแขนให้เขาก่อนเลยเพราะว่าบางทีวงแขนพวกเนี้ยมันอ่อนแอไงเนี่ยเวลาเขาเย็บได้มาน่ะมันถ้าเกิดมันหลุดนิดนึงอ่ะมันจะรันหยุดขาดกันหมดเลยไหนๆเขามาเย็บกับเราแล้วเราก็เย็บย้ำให้เขาเลยค่ะช่วงวงแขนเนี่ยเราก็จะเย็บย้ำให้เขาเลย ก็เย็บย้ำไปเลย เย็บย้ำเส้นเดิมมันอ่ะมันจะได้ไม่ขาดง่ายๆนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าราคาไม่แพงเนี่ย เวลาตะเข็บมันไม่ค่อยแข็งแรงไงถ้าเกิดว่าเขามาแก้กับเราก็จะย้ำตะเข็บให้หมดแหละ อย่างวงแขนเงี้ยเราก็ย้ำไปให้เขาเลยเขาไม่บอกเราก็ทำให้ค่ะ ไหนๆมาอยู่ในมือแล้วละจัดการทำให้หมดเนี่ยอะไรที่เราคิดว่าดีเราก็ทำไปเลย ที่มันไม่ทำให้เราเสียเวลามากอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่างานเขาที่ว่ามันพังมาเยอะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ต้องเพราะว่าเราต้องคิดราคาไปตามที่ ความเสียหายของมันอะ เนี่ยก็ได้แล้ว เย็บสองข้างนะ วงแขนเนี่ยเย็บไปย้ำไปเลยค่ะ นี่พอย้ำเสร็จแล้วนะเราก็มาเย็บเข้าข้างเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ยค่ะก็จับประกบกันเริ่มต้นจากชายขึ้นมา เริ่มต้นจากชายขึ้นมานะ ย้ำที่นี่ แล้วก็เย็บยาวมาที่แขนเลยแขนที่เขาไม่ได้แก้ตรงเนี้ยเราก็ย้ำไปให้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกอะว่า มันจะได้แข็งแรง แล้วตรงรักแร้เนี่ยเราก็ย้ำให้เขาอีกรอบหนึ่งนะช่วงรักแร้ตรงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยย้ำให้เขาเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเขาขยับแบบยกแขนยกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันขาดง่ายไงเราก็จะย้ำให้เขาเนี่ย ประมาณ 5-6 นิ้วอะช่วงแขนเนี่ย ก็ย้ำให้เขาไปเลย เมื่อกี้ตรงนี้ที่ว่าอ้อยเย็บวงแขนมันยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ยก็เย็บต่อมา เนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จละ เนี่ยเหมือนเดิมนะย้ำที่วงช่วงใต้รักแร้ให้เขาหน่อยอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปโค้งค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะโค้งเนี่ยโค้งมาแล้วเนี่ยเห็นนะ โค้งตะเข็บมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็มีย้ำตรงชายอีกหน่อยนึงเนี่ยชายตรงนี้เห็นนะที่เราเย็บเนี่ยไว้เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ย้ำเก็บให้มันเรียบร้อยค่ะเนี่ยตรงตะเข็บมันนะ ก็พับออกไป พับให้มันไปด้านหลังอ่ะเหมือนกันเพราะว่าเราโค้งเราต้องโค้งด้านหน้าไง แล้วเราก็พับ เย็บมันตรงนี้หน่อยเป็นแบบให้ชายมันที่ว่าเราเย็บเนี่ยเราเย็บอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยก็พับเย็บอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้เรียบร้อยมันจะได้ไม่ห้อยนะคะ เนี่ยก็ทำเนี่ยก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวถ้าอ้อยมีงานแก้เรื่อยๆเดี๋ยวอ้อยจะทำคลิปสั้นๆให้ดูนะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ทุกคนน่ะเย็บงานแก้เป็นนะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าเราเย็บจักรเป็นน่ะหรือถ้าใครเย็บไม่เป็นก็ลองไปหัดเย็บจักรดูก่อนนะลองเดินเส้นตรงเส้นตรงดูก่อนนะเพราะว่าการแก้งานเนี่ยมันทำให้เรามีรายได้อยู่กับบ้านนะอย่างน้อยทำแบบกระจิกกระจอกแบบว่าธรรมดาเนี่ยก็ได้วันละ200-300นะอยากตัดปลายขากางเกงอ่ะเราจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ได้อย่างอ้อยนี่ตัดปลายขากางเกงธรรมดานะอยู่ที่50 บาทค่ะถ้าเกิดมันยากหรืออะไรก็บวกเพิ่มไป แต่ส่วนมากก็จะอยู่เนี่ยทั้งพวกขาสแลกอะอย่างกางเกงผู้ชายทั่วไปเงี้ยอ้อยจะตัด50 บาทค่ะมันก็ทำให้เราได้เงินง่ายขึ้นอะอย่างน้อยก็ทำให้เรามีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะไม่ต้องรองานตัดที่มันเป็นเซ็ตใหญ่ๆอะค่ะ เนี่ยก็ลองทำดูเพราะว่ามันมีเยอะนะที่คนแก้งานไม่เป็นอ่ะเพราะว่าที่อ้อยอยู่โพธารามเนี่ยมันเป็นเมืองตุ๊กตาไงแล้วคนก็จะเย็บงานกันแบบเย็บตุ๊กตากันเยอะแต่เวลาเขาแก้งานเขาแก้ไม่เป็นนะเขาต้องมาจ้างอ้อยนะแบบเช่นตัดขาหรือว่าเอาขากางเกงเข้าเงี้ยบอกเอ้าทำไมพี่ไม่ทำเองล่ะเพราะว่าทำไม่เป็นตัดออกมาแล้วสองขาไม่เท่ากันก็แสดงว่าบางครั้งคนเราเย็บจักรเนี่ยมันก็แก้งานไม่เป็นเนาะเพราะว่าอ้อยก็ว่าอ้อยก็ฝึกทำมาเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งมันก็เลยแบบมันไม่ยากอ่ะเพราะอ้อยรู้สึกว่าการทำงานแก้เนี่ย มันทำให้เราได้เห็นงานหลากหลายหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันทำให้เราได้เงินอ่ะได้เงินมาใช้ในชีวิตประจำวันนะอย่างน้อยถ้าเราทำเนี่ยไม่ขี้เกียจเนี่ย200-300เนี่ยได้แน่ๆเลย แล้วหลังจากนั้นถ้าเราอยากทำงานที่มันเป็นชิ้นใหญ่เราก็ทำไปแบบอย่างเช่น เพราะว่าการรับงานแก้เนี่ยมันถ้าคนเขารู้นะว่าเราแก้เนี่ยเขาก็จะมาอย่างใครที่มีเย็บจักรเป็นอ่ะ ก็อยากแนะนำว่าให้ลองทำดูนะอย่างน้อยน่ะลองแก้ให้คนในครอบครัวก่อนว่าถ้าเราทำพอเราทำดีหรือมีคนบอกต่อเดี๋ยวเขาก็มาเรื่อยๆเองแหละยิ่งงานแก้ไม่ต้องกลัวเลยโอ้โหที่ไหนก็เยอะแยะไปหมดเลยมันก็จะทำให้เราอ่ะ มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีงานแก้ที่มันเป็นยากกว่านี้นี่แบบเบาๆมากเลย ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ